สามัญประจำบ้าน ตอนเป็นเริม เริ่มน่ากลัว
จ้าน้องออยพี่ก็คิดถึงน้องออยเหมือนกันตอนนี้พี่มาร้านอาหารมาพอดีนัดคุณแม่มากินข้าวครับออยถึงพี่จะอยู่ร้านอาหารนะแต่น้องออยอยู่ในใจพี่ตลอดนะอุ๊ยน้องออยเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับพอดีแม่มา อ้าวที่รักมาแล้วเหรอคะกินกินกินเนี่ยเขาสั่งอาหารให้เลย
เมื่อกี้คุยกับใคร
อ๋อเพื่อนเมื่อกี้เพื่อน
แน่ใจนะว่าเพื่อน
เขาจะโกหกตัวเองทำไม ไอ้อย่างงี้ถ้าเขาโกหกอ่ะขอให้ปากเน่าเลยดีไหม
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าอยู่ดีมันเหมือนมันมีตุ่มขึ้นแล้วมันก็เจ็บๆด้วยอ่ะ
อย่าบอกนะ ว่าปากจะเน่าเหมือนที่พูดไว้จริงๆอ่ะ
ไม่ใช่ปากเน่าแล้วค่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเริมชัดๆเลยค่ะ
พยาบาลพูนสุขมาช่วยแล้ว
คุณพยาบาลคะ ที่หนูรู้มาเนี่ย เริมเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไม่ใช่เหรอคะทำไมถึงมาขึ้นที่ปากได้ล่ะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเริมเนี่ยเกิดขึ้นได้ทั่วร่างกายเลยนะคะ แต่ที่พบบ่อยๆเนี่ยก็คือบริเวณปากแล้วก็อวัยวะเพศค่ะ ซึ่งทั้งสองบริเวณนี้นะคะ มักพบกับไวรัสชนิดเดียวกันแต่คนละสายพันธุ์ค่ะ
แล้วคุณพยาบาลครับทำไมจู่ๆมันถึงขึ้นแบบนี้ครับอยู่ดีก็โผล่มา
ค่ะ จริงๆแล้วเริมเนี่ยเป็นโรคติดต่อนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยไปสัมผัสกับตุ่มหรือว่าสารคัดหลั่งของคนที่เป็นเริมเนี่ยค่ะ ในกรณีของพีเนี่ยพีอาจจะติดมาจากการรับประทานอาหารร่วมกันหรือว่าการจูบก็ได้นะคะ
ไปแอบจูบกับใครมา
ไม่มีจะบ้าเหรอ ต่อครับคุณพยาบาล
เชื้อไวรัสเหล่านี้เนี่ยจะเกิดอาการแบ่งตัวนะคะ แล้วก็ทำลายเซลล์ผิวหนัง ก็จะมี ตุ่มใสๆเกิดขึ้น แต่เมื่อตุ่มน้ำเหล่านี้แห้งหรือว่าแตกเป็นสะเก็ดเนี่ยก็จะหายเองได้ภายในระยะเวลา 2 สัปดาห์ แต่ถ้ามีอาการปวดเนี่ยควรใช้ผ้าก๊อซชุบน้ำเกลือหรือน้ำเย็นเนี่ยประคบวันละ 3-4 ครั้งนะคะ ก็จะช่วยลดอาการปวดได้ค่ะ แต่ถ้าสังเกตว่าไอ้ตุ่มน้ำนั่นนะมีน้ำเหลืองไหลออกมาจากตุ่มนะคะ หรือว่าร่างกายเรามีไข้สูงมากกว่า 38 องศาเซลเซียสเนี่ยคงต้องไปพบแพทย์นะคะ เพราะเป็นสัญญาณที่แสดงว่าตุ่มเริมเหล่านั้นเนี่ยมีอาการติดเชื้อค่ะ ว่าแต่ว่าพีไม่ค่อยได้พักผ่อนเหรอคะช่วงนี้ถึงได้เกิดเริมขึ้นนะคะ
ใช่ครับพอดีช่วงนี้คุยกับสาวเยอะมากเลยนอนดึกทุกคืนเลยครับ
ยอมรับแล้วใช่ไหม
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ขอปิดรายการก่อน เห็นไหมคะ ทุกปัญหาในชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องง่ายๆ ถ้าดูรายการ สามัญประจำบ้าน